ใครที่มีปัญหาในการนอนไม่หลับนะครับ แฟนกรนเสียงข้างห้องดัง เปิด Netflix ทั้งคืน วันนี้ผมมีตัวช่วยครับ เรียกได้ว่าเป็นหูฟังที่ออกแบบมาสำหรับการนอนโดยเฉพาะอย่างเจ๋ง นี่คือหูฟัง Soundcore Sleep A20 นะครับเรียกได้ว่าเป็นมือโปรช่วยให้เรานอนหลับนะครับ เงียบสงัดทุกค่ำคืน ซึ่งหูฟังตัวนี้นะครับออกแบบมาเพื่อการนอนโดยเฉพาะนะครับ โดยการใช้ Airbag นะครับช่วยให้หูฟังติดแน่นไม่หลุดเวลานอนและที่สำคัญเล็กมากๆ เวลาที่เรานอนตะแคงข้างเนี่ยไม่เจ็บหูด้วย และที่สำคัญติดอยู่กับหัวเราไม่หลุดระหว่างคืน แล้วก็หูฟังตัวนี้นะครับมีการออกแบบ 2 ชั้นนะครับ ชั้นแรกเนี่ยจะทำให้เสียงดีขึ้น แล้วก็มีการตัดเสียงรบกวนที่ดีขึ้น รวมถึงมีเบสที่ฟังสบายเหมาะกับการนอนหลับมากๆสำหรับชั้นที่2นะครับก็คือช่วยให้เราใส่ได้อย่างสบายหูครับ และหูฟังตัวนี้นะครับชาร์จแค่ครั้งเดียวใช้ได้นานถึง 14 ชั่วโมง และถ้ารวมเคสชาร์จแล้วด้วยเนี่ยใช้งานได้ถึง 80 ชั่วโมง โอ้โห นานมากๆ และหูฟังตัวนี้นะครับมีแอปพลิเคชันด้วยนะครับมีเสียงต่างๆ ให้เราเลือกระหว่างที่เรานอนได้ด้วยนะครับและที่สำคัญตั้งปลุกนะครับค้นหาหูฟังหรือว่าการตรวจสอบการนอนหลับอัตโนมัติอันนี้ยังเจ๋งเลย มาพร้อมกับบลูทูธ 5.3 นะครับควบคุมด้วยการสัมผัส รวมถึงมี ear tip นะครับมีขนาดหูฟังให้กับเราได้เปลี่ยนเนี่ยให้มันเหมาะกับหูของเราได้อย่างมากที่สุดครับแล้วก็มี ear wing ให้ถึง 3 คู่ด้วยนะ ติดแน่นแน่ๆเรดิโอหูฟังตัวนี้นะครับจะใส่นอนก็ได้ หรือว่าจะใส่ออกไปข้างนอกก็ได้นะใช้งานได้หลากหลายสำหรับหูฟัง Sleep A20 ตัวนี้นะครับราคานะครับอยู่ที่ 3,990 สามารถหาซื้อได้ที่ Lazada Shopee TikTok แล้วก็ทาง Soundcore Official Store ได้เลย